เธอทิ้งลูกสาวไว้กับคนรักในกัว แต่เมื่อเธอกลับมา เธอพบเพียงร่างไร้วิญญาณของลูกน้อยบนชายหาดอันเงียบงัน แต่เรื่องนี้ยังไม่จบแค่นั้น ใครกันที่เฝ้ามองเธออยู่ในเงามืดทำไมเธอถึงได้ยินเสียงกระซิบในความเงียบ และที่สำคัญเขาหายไปไหน เรื่องราวสุดสะพรึงที่เต็มไปด้วยปริศนาความกลัวและเงาที่ไม่เคยเลือนหายเธอหนีไม่พ้น และเขาก็กำลังรอเธออยู่ เตรียมตัวให้พร้อม นี่คือเรื่องราวที่จะทำให้คุณขนลุกจนลมหายใจสะดุด เธอทิ้งลูกสาวไว้กับคนรักที่กัวแล้วพบร่างของเธอบนชายหาด เสียงคลื่นกระแทกฝั่งดังก้องในความเงียบของยามเช้า สายลมพัดผ่านปะทะผิวเย็นวาบแต่เหงื่อกลับซึมทั่วร่าง เท้าของเธอจมลงในทรายชื้น กลิ่นเค็มของน้ำทะเลปะปนกับกลิ่นบางอย่างที่ไม่ควรอยู่ที่นี่ เธอหยุดหายใจชั่วขณะหัวใจเต้นโครมครามในอก ร่างนั้นนอนแน่นิ่งผมยาวกระจายเปียกชื้นกับเม็ดทราย ผิวขาวซีดตัดกับชุดสีสดที่เธอจำได้ดี หัวใจเหมือนถูกบีบแน่นความกลัวกรีดแทงเข้ากระดูก เธอก้าวเข้าไปใกล้เสียงคลื่นซัดฝั่งดังขึ้นเหมือนกำลังเตือน นิ้วมือของเธอสั่นเมื่อแตะลงบนไหล่ของร่างที่ไร้การตอบสนอง ริมฝีปากนั้นเปิดอ้าเล็กน้อยทรายติดอยู่ตามมุมปาก ตาของเธอเบิกกว้างหัวใจร่วงลงสู่ความว่างเปล่า เธอขยับริมฝีปากแต่ไร้เสียงใดเล็ดลอดออกมา เด็กสาวของเธอนอนอยู่ตรงนั้น ร่างไร้ลมหายใจปราศจากความอบอุ่นที่เคยมี เสียงหัวเราะในความทรงจำกลายเป็นเสียงสะอื้นในลำคอ ภาพเมื่อคืนแวบเข้ามาตอนที่เธอเดินจากไปปล่อยให้ลูกสาวอยู่กับเขา คนที่เธอคิดว่ารัก คนที่เธอไว้ใจ ขาทั้งสองข้างของเธอไร้เรี่ยวแรงทรุดลงกับพื้นทรายที่เย็นเฉียบ น้ำทะเลซัดเข้ามาถึงปลายเท้า แต่ร่างนั้นยังคงนิ่งงัน เธออยากจะกรีดร้องแต่เสียงของเธอกลับจมหายไปในเสียงคลื่น แล้วเธอก็เห็นบางสิ่งบนข้อมือของลูกสาว รอยแดงเป็นจ้ำลากยาวจนถึงปลายนิ้ว รอยมือของใครบางคนที่กำแน่นจนเกิดรอยช้ำ อากาศรอบตัวเหมือนหนักขึ้นเธอหายใจไม่ออก แล้วเธอก็ได้ยินเสียงฝีเท้าดังขึ้นจากด้านหลัง เธอไม่กล้าหันไปมอง เสียงฝีเท้านั้นช้าและหนัก เหมือนมีบางอย่างจงใจให้เธอรับรู้ถึงการมาถึงของมัน ลมหายใจร้อนเผาเป่ารดต้นคอ เธอแข็งค้างร่างกายเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง สายตายังคงจับจ้องที่ร่างของลูกสาว มือของเธอขยุ้มผืนทรายแน่น เธอเจอแล้วสินะ เสียงนั้นดังแผ่วที่ข้างหู เธอรู้จักเสียงนี้ดี มันเป็นเสียงของเขา คนที่เธอฝากลูกสาวไว้เมื่อคืน ลมหายใจของเธอกระตุกความเจ็บปวดแล่นไปทั่วร่าง เกิดอะไรขึ้น เสียงของเธอแหบแห้งเหมือนคนใกล้ขาดอากาศ เขาไม่ตอบ เพียงแค่ยืนอยู่ตรงนั้นเงาของเขายาวทอดทับร่างของลูกเธอ น้ำทะเลซัดเข้ามาอีกครั้งพาเอาความหนาวเย็นมาเกาะผิว เธอกัดฟันพยายามลุกขึ้น แต่แล้วมือเย็นเฉียบของเขาก็แตะลงบนไหล่ของเธอ บีบแน่นจนรู้สึกถึงแรงกดที่กระดูก อย่าหันไป คำพูดของเขาเยือกเย็นจนเธอต้องกลั้นหายใจ เธอกำมือแน่นกว่าเดิมปลายเล็บกดลึกลงไปในฝ่ามือ เสียงคลื่นดังอยู่ไกล ฮ่าฮ่าแต่เสียงหัวใจของเธอดังยิ่งกว่า เธอสัมผัสได้ถึงบางอย่างในน้ำเสียงของเขา มันไม่ใช่ความเศร้าเสียใจ แต่เป็นบางสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นมาก เธอข่มใจตั้งคำถามอีกครั้ง เธอตายได้ยังไง เขาเงียบไปชั่วขณะ ก่อนจะหัวเราะในลำคอ เสียงหัวเราะนั้นต่ำลึกเหมือนก้องอยู่ในอกของเขาเอง จากนั้นเขาก็ก้มลงกระซิบข้างหูเธอ คำพูดที่ทำให้เลือดในกายของเธอเย็นเฉียบยิ่งกว่าคืนที่มืดมิดที่สุด เธอคิดว่าฉันจะปล่อยให้เธอไปง่ายๆหรือ เธอรู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้น ร่างกายของเธอชาวาบความเย็นแล่นขึ้นมาตั้งแต่ปลายเท้าจนถึงท้ายทอย เสียงคลื่นยังดังอยู่แต่มันฟังดูไกลออกไป ราวกับโลกทั้งใบกำลังบีบอัดเธอเข้าไปในมุมหนึ่งที่ไร้ทางหนี เธอข่มใจพยายามขยับตัวหนีจากมือที่บีบแน่นบนไหล่ แต่แรงกดของเขากลับหนักขึ้น นิ้วมือฝังลงบนผิวจนรู้สึกถึงความเจ็บแปลบ เธอพยายามสูดลมหายใจเข้าลึก ฮ่าฮ่ากลิ่นน้ำทะเลกลิ่นทรายชื้นและ กลิ่นบางอย่างที่ไม่ควรอยู่ที่นี่ กลิ่นคาวของเลือด เธอข่มความกลัวก่อนจะเอ่ยถามอีกครั้ง เธอทำอะไรลูกฉัน เขาไม่ตอบทันที เพียงแต่หัวเราะในลำคอเหมือนกำลังสนุกกับความหวาดกลัวของเธอ จากนั้นเขาก็ก้มลงมากระซิบอีกครั้ง ช้าๆเน้นทุกคำ เธอควรถามว่าฉันจะทำอะไรกับเธอต่อไป เธอสะดุ้งรีบกระชากตัวเองออกจากมือของเขา แต่เขากลับเร็วกว่าที่เธอคาด มืออีกข้างของเขาคว้าหมับเข้าที่ข้อมือของเธอ บีบแน่นจนเธอรู้สึกเหมือนกระดูกแทบแหลก เธอสะบัดตัวดิ้นสุดแรง แต่แรงของเขามากเกินไป ร่างของเธอถูกกระชากไปข้างหลัง ก่อนจะล้มลงกระแทกพื้นทราย ลมหายใจสะดุดมวลอากาศไหลออกจากปอดจนเธอสำลัก เธอพยายามกลิ้งตัวหนีแต่มือของเขาตรึงเธอไว้กับพื้น เงาของเขาคลุมทับร่างของเธอ สายตาของเขามืดดำเหมือนท้องทะเลลึกยามค่ำคืน ไร้ความเมตตา ไร้ความสำนึกผิด เธอพยายามดิ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้เขาก้มลงมากระซิบใกล้กว่าครั้งไหน ฮ่าฮ่า เธอหนีไม่พ้นหรอก เสียงนั้นเย็นเยียบราวกับคมมีดกรีดลงบนผิว และในวินาทีนั้นเอง เธอได้ยินเสียงคลื่นซัดเข้าฝั่ง กลบเสียงกรีดร้องของเธอทั้งหมด เธอดิ้นรนสุดแรง ทรายชื้นเกาะตามแขนและใบหน้า เธอพยายามจะตะโกนแต่ลมหายใจของเธอติดขัด มือของเขากดลงบนคอของเธอ นิ้วแข็งแรงเหมือนคีมเหล็กบีบแน่นขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า เธอเตะขาดิ้นสุดแรงแต่แรงของเขาไม่ลดลงเลย ดวงตาของเธอเบิกกว้าง เธอเห็นท้องฟ้าเหนือศีรษะ สีฟ้าของมันช่างสดใสขัดแย้งกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับเธอ เธอเริ่มมองเห็นภาพเบลอ ฮ่าฮ่า ขอบเขตของทุกสิ่งรอบตัวเลือนราง แต่ในวินาทีที่ความมืดเริ่มเข้าครอบงำ เสียงหนึ่งดังขึ้น เสียงฝีเท้าเร่งรีบเสียงรองเท้าวิ่งฝ่าทรายมาอย่างรวดเร็ว เขาชะงัก แรงกดบนลำคอของเธอลดลงเพียงเสี้ยววินาที แต่เสี้ยววินาทีนั้นเพียงพอ เธอรวบรวมเรี่ยวแรงทั้งหมดตวัดมือไปข่วนหน้าของเขา เล็บของเธอฝังลงบนผิว เขาคำรามออกมาถอยหลังไปเล็กน้อย เธอฉวยโอกาสนั้นผลักตัวเองออกจากพื้นทราย ลุกขึ้นอย่างกระเสือกกระสน หอบหายใจเฮือกใหญ่รู้สึกถึงอากาศที่ไหลกลับเข้าสู่ปอด เธอหันขวับไปมอง คนที่วิ่งเข้ามาคือชายในชุดตำรวจ ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเคร่งเครียด มือขวาของเขากุมปืนแน่น หยุดเดี๋ยวนี้ เสียงตะโกนของเขาดังก้องไปทั่วชายหาด เขายกปืนขึ้นเล็งไปที่ชายที่เคยเป็นคนรักของเธอ แต่แทนที่เขาจะยอมจำนน เขากลับยิ้ม รอยยิ้มที่ทำให้เธอขนลุกไปทั้งร่าง และก่อนที่เธอจะเข้าใจว่าเขาคิดจะทำอะไร เขาหันหลังและวิ่งตรงไปที่ทะเล กระโดดลงสู่คลื่นที่กำลังซัดกระหน่ำ ร่างของเขาจมหายไปในพริบตา ไม่มีเสียงกรีดร้อง ไม่มีการดิ้นรน มีเพียงฟองน้ำที่ผุดขึ้นมาเหนือผิวน้ำ เธอยืนตัวแข็งจ้องไปยังจุดที่เขาหายไป หัวใจยังเต้นแรงด้วยความกลัว ตำรวจวิ่งตามไปถึงริมฝั่ง จ้องมองผืนน้ำอยู่นาน แต่ไม่มีใครโผล่ขึ้นมาอีก เธอรู้สึกถึงมือของใครบางคนแตะลงบนแขนของเธอ เป็นตำรวจอีกนายที่เดินเข้ามาหา เขาจะกลับขึ้นมาหรือไม่ก็จมหายไปตลอดกาล เสียงของเขาราบเรียบแต่แฝงไปด้วยความเย็นชา เธอกำมือแน่นจนเล็บจิกลงบนฝ่ามือ ดวงตาจับจ้องไปยังผืนน้ำที่นิ่งสงบ แต่ในใจของเธอรู้ดี ไม่ว่าเขาจะตายไปแล้วหรือเพียงแค่ซ่อนตัว เรื่องนี้มันยังไม่จบแค่นี้แน่นอน เธอยืนมองทะเลอยู่นาน คลื่นยังคงซัดเข้าฝั่งซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่มันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ร่างของเขาไม่ปรากฏขึ้นอีก ไม่มีเงาดำใต้น้ำ ไม่มีเสียงตะโกนขอความช่วยเหลือ มันเงียบเกินไป เธอขยับมือที่สั่นเทาลูบลำคอของตัวเองเบา ฮ่าฮ่าร่องรอยจากแรงบีบยังหลงเหลือ ผิวของเธอแดงเป็นจ้ำร้อนเผาทุกครั้งที่สัมผัส ตำรวจเริ่มกระจายกำลังค้นหาตามแนวชายหาด บางคนเดินลงไปในน้ำ บางคนกวาดตามองแนวต้นมะพร้าวที่ขึ้นหนาทึบ แต่เธอรู้ดี ถ้าเขาต้องการจะหายตัวไปจริงๆไม่มีทางที่ใครจะหาเจอ เธอกลืนน้ำลายอย่างยากลำบากก่อนจะก้มมองร่างของลูกสาวอีกครั้ง เด็กสาวยังคงนอนอยู่ที่เดิม ริมฝีปากซีดเซียว แววตาที่เคยเปล่งประกายไม่มีชีวิตอีกต่อไป ความปวดร้าวแล่นเข้าสู่หัวใจของเธอ เธอยื่นมือออกไปสัมผัสแก้มที่เย็นเฉียบ แต่แล้ว เธอสังเกตเห็นบางอย่างที่ทำให้ลมหายใจสะดุด ปลายนิ้วของลูกเธอ ขูดลึกลงบนทราย เหมือนพยายามเขียนบางสิ่งก่อนที่ลมหายใจสุดท้ายจะหมดลง เธอทรุดตัวลงข้าง ฮ่าฮ่าสายตาจับจ้องตัวอักษรที่เบาบาง ทรายบางส่วนเลือนหายไปเพราะสายลม แต่เธอสามารถเห็นมันได้ ตัวอักษรไม่กี่ตัว ชื่อของเขา ชื่อของคนที่เธอเคยรักและไว้ใจ เธอกัดริมฝีปากจนรู้สึกถึงรสเลือด เธอรู้แล้ว ลูกของเธอพยายามบอกความจริง เธอเงยหน้าขึ้นมองไปยังทะเลอีกครั้ง และในจังหวะนั้นเอง บางสิ่งเคลื่อนไหวที่ปลายขอบฟ้า เงาดำเล็กๆลอยอยู่เหนือผิวน้ำ เพียงแค่ชั่ววินาทีก่อนจะจมหายไปอีกครั้ง เธอขนลุกไปทั้งร่าง ลมทะเลที่เคยเย็นสบายบัดนี้กลับหนาวเยือก เธอรู้ดีว่าเรื่องนี้ยังไม่จบ เขายังคงอยู่ที่ไหนสักแห่ง และเขากำลังรอเวลา เวลาที่เขาจะกลับมาอีกครั้ง เธอยืนนิ่งร่างกายแข็งค้าง ลมหายใจขาดห้วงขณะที่จ้องมองไปยังขอบฟ้า เงาดำนั้นหายไปแล้ว แต่ความรู้สึกบางอย่างยังคงหลงเหลือ เหมือนสายตาที่มองเธอจากที่ไกลแสนไกล แต่ก็ใกล้พอให้เธอรู้สึกถึงมัน เธอขยับมือลูบแขนตัวเองเบา ฮ่าฮ่า ขนลุกชันไปทั้งร่าง ตำรวจคนหนึ่งเดินเข้ามาหาเธอ เราจะนำร่างลูกสาวของคุณไปตรวจสอบ เสียงของเขาสงบ แต่เธอแทบไม่ได้ยิน ทุกอย่างรอบตัวเธอเหมือนกลายเป็นเสียงเบาหวิว เธอรู้สึกเหมือนกำลังจมลง ไม่ใช่ในทะเล แต่ในความมืดมิดที่ก่อตัวขึ้นภายในใจของเธอเอง เธอพยักหน้าเบาๆทั้งที่สายตายังจับจ้องไปที่ทะเล ตำรวจอีกคนยกวิทยุขึ้นรายงานบางอย่างเป็นภาษาที่เธอจับไม่ได้ เธอไม่ได้สนใจพวกเขาเลย เธอคิดถึงเพียงสิ่งเดียว เขาอาจจะยังมีชีวิตอยู่ ถ้าเขากลับมาอีกครั้ง ถ้าเขามาหาเธอ เธอจะไม่ปล่อยให้มันเกิดขึ้นอีก เธอกำมือแน่นจนเล็บจิกลงไปในฝ่ามือ ครั้งนี้เธอจะเป็นฝ่ายไล่ล่า เธอหันหลังให้ทะเลเป็นครั้งสุดท้าย เดินออกจากชายหาด แต่ลึกลงไปในใจ เธอรู้ว่าเธอไม่ได้เดินจากมันไปจริง ฮ่าฮ่า เพราะวันหนึ่ง เธอจะต้องกลับมาอีกครั้ง หลายวันผ่านไป แต่ความเงียบงันไม่ได้ช่วยให้เธอหลุดพ้นจากเงาของอดีต ทุกคืนเธอฝันถึงคลื่นที่ซัดกระแทกชายหาด ฝันถึงเงาดำที่ลอยอยู่เหนือผิวน้ำก่อนจะหายไปในความลึกของมหาสมุทร และฝันถึงดวงตาของลูกสาว ดวงตาที่มองเธอเป็นครั้งสุดท้าย เธอตื่นขึ้นมาพร้อมกับเหงื่อที่ซึมทั่วร่าง ห้องพักในกัวเงียบสนิท มีเพียงเสียงลมหายใจของเธอเองที่ดังก้องอยู่ในความมืด เธอลุกขึ้นจากเตียงเดินไปที่หน้าต่าง เปิดออกให้ลมทะเลพัดเข้ามาปะทะผิว กลิ่นเกลือยังคงอยู่ แต่เธอได้กลิ่นอย่างอื่นเจือปน กลิ่นอ่อนๆของบางสิ่งที่เธอไม่อยากได้กลิ่นอีก กลิ่นของเลือด เธอหันกลับมาทันที ดวงตาสอดส่องไปทั่วห้อง ทุกอย่างยังอยู่ที่เดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่ความรู้สึกแปลกๆกัดกินเธอจากข้างใน เธอเดินไปที่กระจกข้างโต๊ะ จับขอบมันแน่นพยายามสูดลมหายใจลึก ฮ่าฮ่า แต่ทันทีที่เธอเงยหน้ามองตัวเองในกระจก เธอกลั้นเสียงกรีดร้องไว้แทบไม่อยู่ ตรงมุมห้องด้านหลังเธอ มีเงาดำยืนอยู่ มันไม่ได้ขยับ แต่เธอรู้ว่าเขากำลังมองเธออยู่ เธอรีบหันขวับกลับไป ห้องยังคงว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่เธอรู้ว่าเขากลับมาแล้ว เธอยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด ดวงตาจับจ้องไปยังเงาว่างเปล่าที่มุมห้อง ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นอีกแล้ว แต่ความรู้สึกของเธอยังแจ่มชัด เธอไม่ได้คิดไปเอง เขากลับมาแล้วจริง ฮ่าฮ่าเธอข่มความกลัวหายใจเข้าลึก ฮ่าฮ่าแล้วค่อยๆกำมือแน่น ไม่อีกแล้ว เธอจะไม่เป็นเหยื่ออีกต่อไป เธอเดินไปที่กระเป๋าหยิบมีดพกเล่มเล็กที่เธอพกติดตัวไว้เสมอ ปลายนิ้วลูบคมของมันช้า ฮ่าฮ่าครั้งหนึ่งเธอเคยเชื่อใจเขา ครั้งหนึ่งเธอเคยรักเขา และครั้งหนึ่ง เขาพรากทุกสิ่งไปจากเธอ แต่คืนนี้มันจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เธอเดินไปที่ประตูหยุดอยู่ที่ตรงนั้นเพียงครู่เดียว ก่อนจะเปิดมันออกช้า ฮ่าฮ่าอากาศยามดึกในกัวเย็นอย่าเยือก ท้องฟ้ามืดสนิทมีเพียงแสงไฟจากเสาไฟถนนที่ส่องกระทบพื้นถนนอันเงียบงัน เธอก้าวออกไปขณะที่สายตากวาดมองไปรอบตัว ในเงาของต้นมะพร้าวในตรอกแคบข้างโรงแรมในทุกมุมที่มืดมิด เขาอาจจะซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่ง เฝ้ารอให้เธอแสดงความอ่อนแอ แต่ไม่อีกแล้ว เธอสูดลมหายใจหันไปมองทะเลเป็นครั้งสุดท้าย คลื่นยังคงซัดเข้าฝั่งซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันไม่เคยหยุด เหมือนกับความจริงที่เธอรู้ดีอยู่แก่ใจ เธอจะไม่มีวันหนีจากมันไปได้ ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าเขาจะกลับมาเมื่อไหร่ เธอจะเป็นฝ่ายเผชิญหน้ากับมันเอง เธอหันหลังให้ทะเลเดินจากไปโดยไม่มองกลับมาอีก และในค่ำคืนที่เงียบงันนั้น เสียงกระซิบแผ่วเบาลอยมาตามสายลม เสียงที่ไม่มีใครได้ยินนอกจากเธอเอง เรายังไม่จบกันหรอก